เหตุผลก็เป็นเพราะในช่วงเวลานั้นๆ ที่ดวงจิตนั้นๆ ไปเกิดในภพภูมิใดก็ตาม มันล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิวัฒนาการค่ะ จิตวิญญาณของเราต้องการพลังงานแบบใด ต้องการเรียนรู้สิ่งใด เพื่อให้เกิดความสมดุล และนำพาธรรมชาติให้ก้าวต่อไปอย่างแท้จริง สายใยที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่มีวันขาด แม้จะอยู่ต่างภพต่างสถานะ แต่สายใยพลังงานของ twin flame จะยังคงเชื่อมโยงกันอยู่เสมอค่ะ พลังงานของแต่ละฝ่ายจะส่งผลกระทบถึงกันและกันอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบ เพราะทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีแห่งการวิวัฒนาการ ที่ทั้งคู่จะต้องเผชิญหน้าเพื่อเติบโตและเรียนรู้ร่วมกันในรูปแบบที่แตกต่างออกไป การที่ twin flame ต้องแยกกันไปเกิดในภพภูมิที่แตกต่างกัน ก็เพื่อเติมเต็มและเรียนรู้บทเรียนที่จำเป็นต่อการเติบโต